มาดูน้องจุนน้องจุนกวนน้องสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะไหนแม่ดูก่อนลูกสวัสดีนะคะดูน้องจุนกวนน้องน้องจุนชอบกวนน้องพี่แดงไม่เป็นไร พี่แดงรักน้องน้องจุนก็รักแต่ว่าน้องจุนอยากเล่นกับน้องดูใครดื้อ ดูเด็กดื้อเด็กดื้อใกล้จะได้ไปแล้ว มาแล้วทอกทอกมาแล้วว่าทำไมลูกมาทำไม อย่าไปกวนพี่แดงนะ กินได้เหรอ อ่ะบราว่ากินแล้วเก็บเอาไป มันเก็บมันไม่ได้กินหรอกมันมันเอาไว้ใต้ลิ้นมันอะ แล้วมันก็เอาไปยัด <laughs> นั่นเห็นไหมเต็มเลย <laughs> โคตรดื้อเลย บินก็ไม่ได้ โยนก็บินได้นิดเดียวเองแล้วเมื่อไหร่พ่อจะพาหนูไปเนี่ย แม่คิดถึงตายเลย อยู่ด้วยสักพักจะได้เดือนแล้วแล้วลูกอยู่กับแม่ สองสามอาทิตย์นี้แล้วนะ ไหวไหมเนี่ย หืม หืม อะไรจะเอาไปทำอะไรจะไปแกล้งพี่แดงนะ ว่าแล้วมันจะพี่แดงน้องลูกดูตาน้องดูตาแดง <laughs> ดูตาแดงแดงแอบดู <laughs> ดูตาพี่แดง <laughs> อยากซูมเด้ ตาพี่แดงแอบดูอยู่ไง พี่แดงอย่ากัดน้องนะลูก ไปแล้วไปทำพองผลแล้ว พองผลตากแดดเลยแล้วนึกว่าไก่น้อย <laughs> กลัวพี่จุนพี่จุนดื้อพี่จุนอิจฉา พี่จุนอิจฉาใช่ไหมลูก พี่จุนอิจฉาหนูจังเลยใช่ไหมลูก มองไม่เห็นเลยมันย้อนแสงมาม้ามืดตื้อเลยใช่ไหมลูก จุนไม่กวนน้องมานี่มาพี่กล้ามา มันกวนกวนมันกวนน้องไอ้จุนน่ะนั่นน่ะ ดม <laughs> ใช่เลย น้องมันก็รำคาญสิลูก กวนน้อง ไปดูหน้าพี่แดง ดูหน้าพี่แดงกัน เอ้ยพี่แดงหน้ามุยเลยยังไม่กินยาเลย ดังบาดเบิดอย่างน้อมากัดเนี่ยสวน เหี่ยวเมิดฉีดยามา ถ้าขี้มยังกับเข่าค่ะนะ แห้ง ไปเราไปกวนกันเองเลยพี่ก็น้องโอ้ยมาโจ๊กมามานี่มาโจ๊กมาไปกวนกันอีกละ คนน่ะไต่โต๊ะคนน่ะเบนนี่มาลูกมามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเบนนี่มา ต๊อกต๊อกเร็วลูกมามาไก่น้อยมา โจ๊กมาเอาหินมาให้แม่อีกแล้ว เบนนี่เบนนี่ต๊อกต๊อกเร็วต๊อกต๊อกบราว่าเร็วลูกมา ไม่ขึ้นนะตรงนั้นอ่ะโอ้ยไปขึ้นถั่วแล้ว <laughs> เอาไปซอด เด้อเด้อ เดี๋ยวนี้มาเลยนี่บราว่าบราว่า เอาหินมาให้แม่เร็ว เอาหินมาให้แม่ดูเร็ว อยู่ไหนน่ะเร็วๆหน่อยเดี๋ยวจะพาไปใต้ต้นผลไม้ น้องจูนไม่เจอโรเซอร์น้องอ่ะน้องจูนไม่ห่วงน้องไม่ห่วงน้องไม่ อิจฉาน้องน้องตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวน้องก็ไม่อยู่กับเราแล้ว เนี่ยมันนึกว่าบ้านมันอยู่สุขสบายอีกหน่อยไปอยู่ป่าอยู่ไงเนี่ย เลี้ยงลูกผิดทางหรือเปล่าแม่ เดี๋ยวจะเรียกมันมาดื้อจ้ะ นั่นไง หลอกมันได้หลอกมันมาไม่ฉลาด กวนกันโชคมาลูกมา โชคเวนี่เวนี่ เวนี่เอ๊ะน่าเข้าบ้านไม่เข้าบ้านจูนอย่าไล่เห็นไหมเข้าบ้านเลยบอกแล้วอืม เป็นนี่กว่าแม่ลูกแม่ โอ้ยผิวปาก ไปอลาดย่าน เบื้องต้น โอ้ดกขนาดเลย ไม่โฟกัสเลยเดี๋ยวคุยกับเขา คุยกับแม่ก่อนคุยกับแม่ก่อนคุยกับแม่ยัง คุยกับแม่ยัง ทำอะไร ทำอะไรครับ กินอะไรลูกมันจ๋าหรือยัง ไม่ออกเกี้ยไหนดูสิไหนดูสิ มันจ๋าหรือยังเอ๊ะใครวะคุยกับแม่ยังก็กะ ไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูสิ ไหนแม่ดูสิ กินยัง กินหมดหรือยัง โอ้ยอันนี้ไม่กินเหรอเนี่ยอันเนี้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 ยเล็กๆเนี่ยไม่จิกจิกเหรอ มันอร่อยนะอันเนี้ยจิกจิกนะจิกกินสินั่นล่วงเลย ไหนอยู่ไหนล่วงอยู่ไหนล่วงลงข้างล่างเลย ดื้อให้มันคุยกับแม่ยังบาช่วยยัง บาช่วยยังบาช่วยก่อนยังบาช่วยก่อน ไม่เอาอืม บาช่วยก่อนแก๊กแก๊กยังบาช่วยก่อนบาช่วยยังแก๊กยังแก๊กยังบาช่วยยังไหนบาช่วยก่อน บาช่วยก่อน ดื้อ กลัวแม่ เด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อ เด็กดื้อ เกาะบ่านี่นี่กล้องเหรอลูกกล้องอะถ่ายหนูเก็บเอาไว้ไงเดี๋ยวหนูไม่อยู่กับแม่แล้ว แม่จะคิดถึงหนูนะเนี่ยแม่เก็บหนูไว้นะ หนูอยู่กับแม่ไม่ได้แล้วลูก เขาไม่ให้เลี้ยงอะลูก ไปไหนอะไปแอบอะไรตรงนั้น ขึ้นไปข้างบนต๊อกต๊อกสิต๊อกต๊อกสิต๊อกต๊อกกระดึกสิ ต๊อกต๊อกสิอะไรอะอะไรนิ้วแม่อะอะไรอะ หิวหิวดื้อ ปลอดภัยอยู่ในกรงกรงแบบเปิดเปิดเผยเผย เล่น ตักตักยังตักตักยังตักตักยังแจ๊กแจ๊กยัง ไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะโอ้ยไม่เห็นแล้วแม่มองไม่เห็นหนู ดูแต่หนูไม่ดูกล้องแม่มองไม่เห็นหนูตักตักยังตักตักยัง ตักตักยังไหนดูสิไหนแม่สอนสิ ไหนจะเกาะก่อนสิเกาะมือแม่กันสิไม่เอาไม่มีอะไรมาซ่อน ซ่อนอะไรอะขึ้นเลยขึ้นแขนแม่ไปไปไป ไม่เอาลูกไม่เอาไม่มีอะไรโอ้ยเล็บแม่เล็บแม่ ดื้อจังไว้ไม่ได้สู้กวาดนะ โปรวสุ สู้ สู้ ขึ้นไปหัดฝึกสิฝึกสิ ฝึกบินขึ้นเป็นไหมเป็นไหมขึ้นบนนั้นอ่ะเป็นไหม ฝึกสิฝึกสิ ซูน่ะซูเป็นไหมขึ้นเป็นไหม หืมไหนแม่ให้ดูไหนแม่สอน สอนเอาไหม บราว่าก่อนไปสู้ สู้ เช็ดหูเช็ดตาอีกแล้วดื้อ นั้นมันหนังแม่จะไปจิกได้ไงลูก ไม่ดื้อนะ ไปแล้วดื้อดื้อ ขึ้นไหล ไหนขนเยอะเลยอะเมื่อไหร่จะร่วงหมด ไหนแม่ดูสิแม่ขนสวยไหมไหนแม่จับขนจับขนสวยได้ไหม ไหนก็จับขนดูหน่อยดูขนดูดูหน่อยดูได้ไหมมันหักตรงไหนไม่ได้เลยดูไปหลดตัวนะ ไม่ได้เลย ให้ดูได้ไหมอะดูนิดนึงไหนดูสิ ไม่ดูเหรอห่วง ไหน แม่เห็นอยู่วันนั้นเล็กๆพือขึ้นก็ไม่ได้อ๋อขึ้นไม่ยอมไม่ยอม มันดื้อ โอ้ยมันกัดได้ไงล่ะมันเจ็บ หืมไปบราวะ บรานั่นไงนั่นแอบดูฝั่งนี้ขอดูหน่อยดิ ขอดูฝั่งนี้หน่อยดิมันเป็นตะเปาะอยู่แม่เห็นน่ะเป็นหน่อยๆอยู่ หัก ตายเลยลูกกูไม่หักบินไปไกลแล้วดูสิ จริงๆมันต้องลงข้างล่างเห็นไหมเพราะมันหักมันพือขึ้นข้างบน อมอีกแล้วอมทุกอย่างแล้วก็ยัด อมแล้วก็ยัดอมแล้วก็ยัด <laughs> ให้ดูใกล้ๆที่เหลืออยู่แต่ที่เดิม ว่าจะไปแอบดูใต้ต้นนั้นก็ไม่ดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนสิ ว้ายขี้เกียจจังเลยอ่ะ โอเค